ส่วนทางด้านของซีรีส์นะคะ Undersell Killer ค่ะค่ะค่ะก็เข้มข้นขึ้นทุก EP ยิ่งล่าสุดค่ะ ไอ้บื้อเนี่ยเตรียมตามล่านักฆ่าหน้าใหม่แล้วด้วยค่ะ กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะสำหรับซีรีส์ Undersell Killer ค่ะค่ะค่ะที่ล่าสุดไอ้บื้อเตรียมแท็กทีมองค์กรนักฆ่าที่นำโดยป๋าชาค่ะ เพื่อเตรียมตามล่าคนที่อยู่เบื้องหลังแอป Undersell Killer หลังจากแอปเนี่ยระบาดหนักค่ะ จนกำเนิดนักฆ่าหน้าใหม่ทั่วเมือง โดย EP นี้เตรียมมันระห่ำกับฉากแอคชั่นสุดเดือดกลางสนามกอล์ฟเมื่อทีมของบื้อค่ะแฝงตัวเข้าไปเป็นนักกอล์ฟและแคดดี้เพื่อตามจับนักฆ่าคนใหม่จากแอป Undersell รับประกันยิงกันสนั่นแน่คืนนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง MONO29 ค่ะ
หมอบงานถูกยกเลิกว่ะ
นี่อย่างวะ
น้องนี่เหมือนเดิมเลยนะไม่เคยเคารพรุ่นพี่
ผมอยากฆ่า Undersell
แล้วทำไมมึงเปลี่ยนใจวะ มึงแน่ใจนะมึงจะเอาแบบนี้
มึงไม่ต้องเรื่องของกูได้ปะ
ก็เพราะความหิวด้วยนะ ยอมเป็นขี้ข้าก็เอา
แม่งคนในสมาคมทั้งหมดเลยนี่หว่า
Undersell Killer ฆ่าฆ่าฆ่าทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.